หลายเดือนที่ผ่านมาชาวกรกฎก็อาจจะมีความรู้สึกนะคะว่าชีวิตมันดูตื้อๆตันๆ มันดูไม่ค่อยเป็นอย่างที่หวังสักเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าดาวพฤหัสบดี ดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ดาวแห่งโชคลาภ ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ การช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เคลื่อนตัวเข้าไปโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตา เรียกว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ชาวกรกฎก็จะมีความรู้สึกว่ามองไม่เห็นอนาคต ชีวิตไม่มั่นคง จะหวังพึ่งพาใครก็ไม่ได้ หลายสิ่งหลายอย่างที่ตั้งใจทำก็มีความติดขัด อีกทั้งชื่อเสียงและเครดิตก็ดูไม่ดีเท่าที่ควร รายได้หมุนหาไม่ทัน ส่วนรายจ่ายนั้นก็เกินตัวบางคนถึงขั้นต้องกู้หนี้ยืมสินนะคะ จะต้องเหนื่อยใจกับการหาเงินมาเพื่อรักษาหน้ารักษาเครดิตตัวเอง แต่ในวันที่ 2 ตุลาคมนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนทิศทางดวงชะตาของคุณ เพราะว่าในที่สุดดาวพฤหัสบดีจะย้ายออกจากตำแหน่งที่เสียหาย ย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิด อีกทั้งยังมีมาตรฐานโดดเด่นเป็นมหาอุดด้วยนะคะดาวพฤหัสเดิมเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะที่หมายถึงความสุขความเจริญรุ่งเรืองสมหวัง จึงนับว่าอิทธิพลของดาวดวงนี้จะย้ายเข้ามาเพื่อพลิกชีวิตของชาวกรกฎนะคะ จะช่วยทำให้ 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้ จากชีวิตที่เคยติดขัดก็เริ่มที่จะเห็นทางสว่าง จากที่เคยหมุนหาเงินไม่ทัน ก็จะมีช่องทางใหม่ๆไหลเข้ามาจากที่เคยรู้สึกไร้ที่พึ่ง ก็จะได้พบกับผู้ใหญ่ได้เจอคนใจดี และก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหนุนหลังคุณมากขึ้น และนี่ก็จะเป็นไฮไลท์สำคัญนะคะ สำหรับชาวกรกฎประจำเดือนตุลาคมนี้ ส่วนดาวดวงอื่นๆที่โคจรเคลื่อนย้ายราศีนั้น จะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎคุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel เอาล่ะก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์นะคะ แม่หมอขอแรงใจ ขอคนละ1ไลค์หรือว่า1คอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นคลิปของแม่หมอกันด้วยนะคะ สำหรับในเดือนตุลาคมนี้ค่ะแม่หมอมองว่าชีวิตของชาวกรกฎนะคะน่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ดวงชะตาของคุณจะได้เริ่มขยับจะได้ปรับเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเนื่องเพราะว่าดาวพฤหัสบดีกำลังจะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณเป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปี และถ้าหากเทียบกับหลายเดือนก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าชาวกรกฎนั้นก็เหมือนคนที่ต้องเดินอยู่บนเส้นทางที่มืดมากๆนะคะเพราะต้องยอมรับว่าพอดาวพฤหัสโคจรเป็นวินาศเนาะก็ทำให้พลังแห่งโชคลาภความเมตตาโอกาสดีๆในชีวิตของเราจะถูกผลักไปให้ไปอยู่ในจุดที่อ่อนกำลังดวงดาวไม่สามารถส่งผลได้เต็มที่หลายคนนะคะก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเองพึ่งพาใครไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานที่ทั้งขยันตั้งใจทำแต่เจ้านายองค์กรกลับมองไม่เห็นคุณค่าเครดิตชื่อเสียงก็ไม่ค่อยดีและก็มักจะต้องไปเจอกับคนขี้อิจฉาคนนินทาลับหลังอยู่บ่อยๆแต่ว่าในที่สุดแล้วโชคชะตาก็เริ่มที่จะเปิดทางให้กับคุณได้สักทีเพราะว่าในวันที่2ตุลาคมนี้ค่ะดาวพฤหัสกำลังจะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดจึงถือว่าดวงดาวจะส่งผลโดยตรงต่อชีวิตของคุณในทุกมิติเลยนะคะนับจากนี้ไปนะคะเรื่องร้ายๆที่คุณเคยเจอจะค่อยๆคลี่คลายถ้าหากมีปัญหาหนักหนาคุณจะได้พบกับทางแก้ทางออกนะคะภาระที่เคยแบกรับมานานก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือผู้ใหญ่จะหยิบยื่นโอกาสหรือบางคนโชคดีกว่านั้นคุณอาจจะได้โชคลาภเข้ามาอย่างไม่คาดฝันไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะคะจึงเป็นช่วงเวลาที่ชาวกรกฎจะได้รับการยอมรับมากขึ้นชื่อเสียงเครดิตที่เคยมัวหมองก็จะฟื้นฟูดูดีจนทำให้คุณนั้นกลายเป็นคนที่คนอื่นมองเห็นคุณค่ามากขึ้นนะคะ ในวันที่ 11 ตุลาคมค่ะดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันถึงแม้ว่าดวงดาวจะโคจรอ่อนกำลังแต่ก็จะได้เกณฑ์ที่สำคัญเรียกว่าปฐมเกณฑ์ส่งผลให้ชาวกรกฎนะคะช่วงนี้คุณจะดูดีมีเสน่ห์และก็มักจะได้โชคลาภจากการเจรจาการสื่อสารช่วงนี้พูดแล้วได้เงินพูดแล้วได้โชคนะคะยังไงคุณก็อย่าหยุดพูดเป็นอันขาดนะคะหลายท่านก็จะเป็นจังหวะที่เรียกว่าเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดจะนำพาโอกาสดีๆมาให้นะคะเช่นแนะนำงานใหม่ให้พาคุณเข้าสู่สังคมไปเจอ connection ใหม่ๆหรือแม้แต่จะพาไปเจอกับสปอนเซอร์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะกลายเป็นผู้สนับสนุนสำคัญนะคะทั้งในเรื่องของการลงทุนธุรกิจการงานนะคะและช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่การเจรจาการพูดคุยหรือข้อตกลงทั้งหลายมักจะเป็นไปอย่างราบรื่นด้วยนะคะ ในวันที่ 18 ตุลาคมค่ะ ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ภพพันธุเอาล่ะในมุมหนึ่งก็แปลว่าชาวกรกฎมีเกณฑ์จะเสียเงินซ่อมบ้าน เอารถไปเข้าศูนย์ หรืออาจจะต้องเสียเงินเล็กๆน้อยๆไปกับเรื่องของที่บ้านนะคะ บางท่านนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการกินเลี้ยงสังสรรค์นะคะ เพราะมีแววว่าตุลาคมนี้เนาะ บรรยากาศในบ้านของคุณจะดูคึกคัก จะมีคนมาเยี่ยมมาหา แวะมาคุยด้วยบ่อยๆค่ะ จากนั้นนะคะ ในวันที่ 23 ตุลาคม ดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกดาวพุธคือดาวแห่งความคิดการสื่อสารการเรียนรู้ เมื่อเข้าสู่ภพปุตตะนั้น จึงเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะมีความคิดใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ ที่พร้อมจะนำไปต่อยอดเป็นงานเป็นโครงการที่สามารถสร้างเงินได้ หลายคนนั้นนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีๆเกี่ยวกับลูกหลานเข้ามานะคะ เช่นอาจจะมีผลการเรียนที่ดีนะคะ ไปสอบแข่งขันแล้วได้รางวัลทำให้คุณพ่อคุณแม่มีความภาคภูมิใจ ในวันที่ 26 ตุลาคมค่ะ ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก และเมื่อดาวอังคารกลับมาโคจรเข้มแข็ง เป็นเกษตราธิบดี สิ่งแรกที่เราจะเห็นชัดขึ้นนะคะ ก็คือความขยัน ความกระตือรือร้น ความดีดที่จะเริ่มกลับมานะคะ ถือว่าองค์แม่จะลงอีกครั้ง ถือว่าปลายเดือนนะคะ จะเป็นช่วงที่ชาวกรกฎพร้อมลงมือทำงานอย่างจริงจังนะคะ สิ่งใดที่คิดไว้จะไม่ค้างคาไม่ดอง แต่คุณจะรีบผลักดันรีบทำงานให้เสร็จแบบไม่มีข้ออ้างค่ะ แต่ข้อควรระวังก็มีนะคะ เพราะว่าดาวอังคารนั้น อาจจะทำให้คุณมีอาการหุนหันพลันแล่นใจร้อน หรือบางทีก็จะมีปากเสียงกับบริวารลูกน้อง หรือว่าคนรอบตัวนะคะยังไงก็ใช้พลังงานของดาวอังคารอย่างสร้างสรรค์นะคะ อย่าให้กลายเป็นการทะเลาะกัน หรือกลายเป็นความหงุดหงิดอารมณ์เสียนะคะ ในด้านการงาน แน่นอนค่ะว่าสำหรับดาวพฤหัสบดีเนาะที่ย้ายมาทับลัคนานั้น จะเป็นแรงผลักดันสำคัญที่สุดในช่วงนี้ค่ะสำหรับชาวกรกฎท่านใดที่มีข้อติดขัดมีปัญหา ก็ถือว่าภาระการงานของคุณจะเริ่มขยับเดินหน้าได้ ผู้ใหญ่เจ้านายหรือว่าบุคคลที่มีบารมีจะให้การสนับสนุนนะคะ โปรเจกต์ใหญ่ๆที่กำลังรอไฟเขียวจะได้รับโอกาสเดินหน้า แต่ขณะเดียวกันเราก็อย่าลืมนะคะว่าดาวพฤหัสเดิมก็ทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนอรินั่นก็แปลว่าโชคที่ได้มาก็จะต้องแลกกับการลงมือทำอย่างเต็มที่ ถือว่าชาวกรกฎจะได้โอกาสก็จริง แต่มันก็จะมาพร้อมกับคู่แข่งที่เก่งไม่แพ้กัน หลายคนจะได้งานใหม่แต่คุณต้องพิสูจน์ฝีมือนะคะ บางคนก็จะได้โปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาทำ แต่มันก็จะมีแรงกดดันที่สูงนะคะ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นคนค้าคนขาย 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้ตลาดการค้าจะเริ่มเปิดมากขึ้น ลูกค้าใหม่ๆจะมีเข้ามาผสมผสานกับลูกค้าเก่าๆที่ยังช่วยอุดหนุนคุณ หลังวันที่ 26 ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ จะเป็นช่วงที่อยู่ๆคุณจะขยันมากขึ้นค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีรายได้มีผลกำไรที่ทำให้คุณรู้สึกหายเหนื่อยเนาะเวลาที่ได้นับเงินหรือเห็นยอดตัวเลขในบัญชีนะคะ ส่วนท่านที่หางานสมัครงานนั้นก็เรียกว่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ จะได้ไปเจอกับคนที่ช่วยแนะนำงานให้ แต่ช่วงนี้ต้องยอมรับค่ะว่าคนหางานตกงานก็เยอะ ทำให้กว่าที่คุณจะได้งานก็จะต้องผ่านการสอบผ่านการสัมภาษณ์ หรือพิสูจน์ความสามารถอย่างเข้มข้นนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภจุดเด่นๆก็คือตลอดเดือนตุลาคมนี้ค่ะดาวอาทิตย์จะยังโคจรอยู่ในภพเรือนที่ดีไม่ตกตำแหน่งที่เสียหาย เอาล่ะอาจจะอ่อนกำลังลงไปบ้างหลังวันที่ 18 ตุลาคมนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้การเงินของคุณนั้นจะกระทบมากนักนะคะ ครึ่งเดือนแรกดาวการเงินจะโคจรในภพสหัชชะ แปลว่ารายได้หลักๆจะมาจากการติดต่อประสานงานจากเครือข่ายเพื่อนฝูงญาติพี่น้องลูกค้าเก่าๆ หรือถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับงานพูดงานขายงานรีวิวงานออนไลน์ หรืองานที่เกี่ยวกับการสื่อสารทุกประเภทนะคะ จะมีความโดดเด่นมาก เพราะว่าคำพูดของคุณช่วงนี้จะเปลี่ยนเป็นเงินได้นั่นเองค่ะ และก็พอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวการเงินจะย้ายเข้าสู่ภพพันธุ ซึ่งก็จะไปเกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัวที่อยู่อาศัยเอาล่ะก็อาจจะทำให้แหล่งรายได้ที่มาของคุณ อาจจะมาจากครอบครัวจากญาติพี่น้อง หรือใครที่เป็นนักลงทุนนะคะทำอาชีพเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การซ่อมแซมต่อเติมซื้อขายบ้านที่ดินรถยนต์ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ แต่เพราะว่าดาวอาทิตย์จะโคจรอ่อนกำลังเนาะทำให้ปลายเดือนนี้หลายท่านก็จะมีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว จะต้องเอาเงินไปซ่อมบ้านซ่อมรถแทนก็ได้ค่ะ และจุดที่เราจะลืมไปไม่ได้เลยก็คือการเกื้อหนุนกันของดาวพระเกตุกับดาวมฤตยูในภพลาภะ และก็ยังมีดาวศุกร์โคจรเป็นปทุมเกณฑ์กับดวงชะตา ตรงนี้ก็จะทำให้ชาวกรกฎหลายคน คุณมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีทางการเงินเข้ามาแบบเหนือความคาดหมายนะคะ เช่นการถูกรางวัล ถูกหวย ถูกสลากออมสิน บางคนก็จะได้โบนัสได้ของขวัญของฝาก หรือจะมีคนช่วยเหลือ support คุณแบบไม่คาดฝันก็ได้บางคนนะคะ คุณก็อาจจะได้ลาภผลจากการที่จะไปบนบานไปขอพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพคุณศรัทธา ที่สำคัญนะคะหากบังเอิญว่าถ้าชาวกรกฎมีโชคดีๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้ก็ควรหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเกื้อหนุนเพื่อให้ลาภผลนั้นอยู่กับคุณได้นานขึ้นนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ตั้งแต่ 11 ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะปรากฏว่าดาวศุกร์จะโคจรเป็นปฐุมเกณฑ์กับดวงชะตานี่จึงเป็นจังหวะที่ชาวกรกฎจะดูดีมีเสน่ห์เป็นพิเศษบุคลิกคำพูดและก็อารมณ์ขันรอยยิ้มของคุณช่วงนี้จะสามารถดึงดูดใจสร้างความประทับใจให้กับคนรอบข้างได้ง่ายค่ะทำให้คนที่ยังโสดก็มีเกณฑ์จะได้เจอคนใหม่เจอคนที่ถูกใจผ่านการเดินทางการเรียนการได้ทำงานร่วมกันบางคนก็อาจจะได้พูดคุยทักกันผ่านช่องทางโซเชียลนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนก็เรียกว่าดาวศุกร์จะช่วยเสริมให้ความสัมพันธ์กลับมามีความอ่อนโยนมีความโรแมนติกที่มากขึ้นถ้าหากช่วงนี้ได้เดินทางด้วยกันได้ไปทำบุญด้วยกันจะช่วยทำให้คุณกับแฟนมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นค่ะแต่อย่างไรสิ่งที่เราจะไม่มองข้ามก็คือดาวเสาร์ยังถอยหลังอยู่ในภพมรณะก็ทำให้หลายคู่นะคะคุณอาจจะต้องไปเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้คุณกับแฟนต้องอยู่ห่างกันชั่วคราวอาจจะเกิดความเข้าใจผิดนะคะหรืออาจจะต้องแยกจากกันด้วยภารกิจการงานนะคะยิ่งในคู่ไหนที่มีความสัมพันธ์เปราะบางอยู่แล้วเสาในมรณะนั้นอาจยังหมายถึงการสิ้นสุดการยอมจบความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังเดือนนี้นะคะถือว่าสุขภาพนั้นก็ยังเป็นประเด็นที่ชาวกรกฎไม่ควรละเลยเพราะว่าดาวเสาร์และราหูในมรณะนั้นจะทำให้เกิดพลังงานกดทับนะคะในเรื่องของร่างกายและจิตใจค่ะเสาในมรณะก็จะบ่งบอกถึงโรคที่เรื้อรังอาการเจ็บป่วยสะสมนะคะเช่นการปวดหลังปวดข้อเข่าปวดเส้นเอ็นรวมไปถึงความเหนื่อยล้าทางร่างกายค่ะส่วนราหูในมรณะนั้นก็จะทำให้คุณมักเกิดภาวะใจว้าวุ่นวิตกกังวลนอนไม่หลับคิดมากคิดฟุ้งซ่านบ่อยๆและตรงนี้คุณจะต้องควบคุมให้ได้ส่วนอีกประเด็นนะคะที่จะต้องระวังก็คืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่มักจะเกิดจากความเร่งรีบนะคะเช่นการเดินสะดุดหกล้มโดนของมีคมบาดหรืออาจจะมีอุบัติเหตุในการเดินทางสั้นๆเกิดขึ้นได้นะคะ ในวันที่มีเรื่องให้คุณอารมณ์ไม่ดีอารมณ์เสียจะได้แก่วันที่ 3 4 12 13 26 27 และวันที่ 31 ตุลาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่6ดาบ6เหรียญและ The Empress ก็สำหรับไพ่6ดาบนะคะที่ขึ้นมาเป็นใบแรกนั้นบ่งบอกค่ะชาวกรกฎว่าคุณกำลังจะเดินทางออกจากฝั่งที่เต็มไปด้วยความยากลำบากออกจากสิ่งที่ทำให้คุณต้องเศร้าหมองไปสู่ฟากฝั่งใหม่ที่รออยู่เบื้องหน้าการเดินทางครั้งนี้ของคุณมันจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะคะจะเป็นการไปเรื่อยๆแต่ก็จะเป็นการเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างมั่นคงไพ่ใบนี้ยังชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนสภาพชีวิตจากความอึดอัดไปสู่การได้โอกาสใหม่ดังนั้นนะคะบางคนก็หมายถึงการที่คุณจะได้ย้ายงานย้ายบ้านได้งานใหม่หรือกำลังจะได้เดินทางไปที่ที่พาให้คุณมีลาภผลมากขึ้นส่วนไพ่6เหรียญไพ่ใบต่อมานั้นตรงนี้เราสามารถตีความได้2อย่างค่ะขึ้นกับสถานการณ์ว่าคุณเป็นผู้ให้หรือว่าผู้รับนะคะเอาล่ะถ้าหากคุณเป็นคนที่มั่งคั่งมีเงินทองอยู่แล้วอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเอาเงินที่มีไปช่วยเหลือคนอื่นอาจจะมีคนรู้จักเข้ามาขอหยิบยืมเงินคุณก็ได้แต่ถ้าหากบังเอิญว่าเราในช่วงนี้การเงินกำลังติดขัดมีปัญหาก็ย่อมจะเป็นโอกาสที่เราจะได้รับเงินจากผู้อื่นอาจจะได้เงินจากญาติพี่น้องจากเพื่อนฝูงบางคนก็จะดวงดีมีโชคจากความศรัทธาอาจจะได้โชคแบบปาฏิหาริย์เข้ามาจากดาวพระเกตุและก็มฤตยูในลาภะก็ได้นะคะส่วนไพ่ The Empress ไพ่จักรพรรดินีไพ่ใบสุดท้ายนั้นก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ความรักความสุขที่งอกงามขึ้นมานะคะเรียกว่าผลของความพยายามและสิ่งที่คุณตั้งใจทำมาก่อนหน้านี้ในที่สุดก็จะค่อยๆทยอยให้ผลตอบแทนทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจมากขึ้นบางคนนะคะก็จะมีความสุขจากสิ่งเล็กๆรอบตัวจะได้ใช้ชีวิตชิลขึ้นได้กินของอร่อยๆโดยที่ไม่ต้องดิ้นรนขวนขวายและอีกความหมายก็แปลได้นะคะว่าช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะได้ลาภผลจากครอบครัวอาจจะได้เงินได้ทรัพย์นะคะจากการลงทุนที่เกี่ยวกับบ้านที่ดินยวดยานพาหนะต่างๆประมาณนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคมปี 2568 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆนะคะยังไงแม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องเลขมงคล Lucky Number Channel ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ